สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า หาอะไรจาก Google ส่วนใหญ่จะหาเจอหมด แต่สิ่งที่เจอบางทีก็มักจะขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งคนไทยหลายๆ คนอาจจะบ่นว่าอ่านไม่ออก จะหาอะไรใน Google ก็เจอหมด แต่ติดนิดนึง เพราะว่าที่หาเจอหลายครั้งจะเห็นว่ามาจากต่างประเทศ เยอะสุดคือเนื้อหาภาษาอังกฤษที่มีหลากหลายเพราะเป็นภาษาที่เขาใช้กันทั่วโลก แต่คนไทยส่วนใหญ่ยังอ่อนภาษาค่ะ ถึงจะมี Google ช่วยแปลไทยพอได้บ้าง แต่บางประโยคยาวหน่อยก็ยังแปลผิดความหมาย Google เลยขอแรงคนไทย คนไหนเก่งภาษาขอให้คุณสอนคอมให้เก่งขึ้น แปลความหมายให้ตรงรูปประโยคแบบคนแปล การใช้เครื่องมือเดิมคือ Google Translate เนี่ยแหละค่ะ วิธีก็คือคำไหนแปลผิดอยู่ ช่วยแก้ที ต่อไปคุณภาพการแปลของ Google Translate จะได้ดีขึ้น แถมแปลภาษาอื่นเป็นภาษาไทยให้เข้าใจมากขึ้น คนไทยจะได้เข้าถึงความรู้ใหม่ๆ เปิดตลาดค้าขายใหม่ๆ ก็ได้ อันเนี้ยก็บอกต่อคนเก่งภาษาให้เข้าไปตุนคำแปลที่ถูกกับเขาสักที translate.google.co.th ค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ สพฐดันผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ของเด็กไทยไปสู่เวทีประกวดนานาชาติ Microsoft จับมือสอดย จัดกิจกรรม welovecode ฝึกพื้นฐานให้เด็กเขียนโปรแกรมได้แบบง่ายๆ เผยความลับหน้าเพจไดโนเสาร์บนโครมเวลาเน็ตหลุด สามารถใช้เล่นเกมรอได้ Arubixs หาเงินระดมทุนผลิต portal มือถือบิดงอได้ แถมสวมใส่กับร่างกายลุยได้ทุกสถานการณ์ นี่ก็เป็นวิธีคนสอนคอมคอมสอนคน เพราะว่าเราก็คงจะต้องไว้ใจเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นให้คนช่วยเข้าไปสอนกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ